ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ฝากถือหน่อยเดี๋ยวขออนุญาตขายแบบคนอื่น เฮ้ยนี่คืออากาเนะแตงโมรสชาติเหมือนน้ำแตงโมยิ่งชงในน้ำเย็นสดชื่นมากๆเหมือนน้ำแตงโมปั่นเลยวันนี้เอามาให้กินแบบ Slurpee รสชาติอร่อยมากๆเหมาะกับหน้าร้อนสุด
อร่อยมาก
ๆหน้าเนี้ยพริกตัวนี้เพื่อสุขภาพ
อร่อยมาก
น้ำตาล 0% พูดได้ อ่างสูพูดได้ปะ อย่าพยักหน้า
Miss
น้ำตาลไม่มี
ช้าๆแบบนั้น
you, miss you,
น้ำตาล
miss you ทุกคน
ทานแทนน้ำหวานได้เลยตัวนี้
ทานแทนน้ำหวานได้เลย
อืม
ใช้อะไรแทนน้ำอย่าง
See you tonight.
เวลาร้อนๆหิวน้ำหวานเรากินตัวนี้แทนน้ำหวานจะดีต่อสุขภาพนะครับ
โอ้ยขายเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ เก่งเก่งเก่ง
ธรรมชาติกว่านี้มีอีกไหม
ธรรมชาติลงโทษสุดๆอันเนี้ย
ทานได้ตั้งแต่อายุ12 ปีขึ้นไปทานแล้ว อะไรวะเนี่ย ชี้
หมุนหุ่นชี้หุ่นไว้
ช่วงนี้ ทานตอนเย็นหรือก่อนนอนตัวนี้มีโพลีเด็กตอส ช่วยปรับสมดุลอ้าวพี่คำว่าช่วยปรับสมดุลลำไส้พูดได้ใช่ไหม
เอาแค่ปรับสมดุลก็ได้พอ
เอาเป็นว่า
อย่างของพี่แน็กนี่กินกี่ซอง
ผมเนี่ยวันนี้น่าจะ10แล้ว
พรุ่งนี้ถ้าเจอไลฟ์ที่ห้องน้ำไม่ต้องแปลกใจนะไม่พรุ่งนี้ถ้าพี่แน็กไม่ไลฟ์ไม่ต้องแปลกใจทุก
Miss you, miss you ทุกคน
คน
See you tonight.
Miss me อ๋อวันนี้นะครับเขาจะกลับไปไลฟ์ด้วยนะคือต้องบอกก่อนว่าหลายคนแล้วแม่งด่าผมเวลาเขาเลิกการ รีวิวแล้วเนี่ยเขาก็มีสิ่งที่เขาอยากไปทำกับเพื่อนๆไปคุยคือไปคุยกับเพื่อนๆเนาะหลังจบเวลาเราไลฟ์เนี่ยก็คือเขาอยู่ก็ไปไลฟ์ต่อ
อืม
ที่ห้องของคุณนะครับผมก็คือว่าเขาไลฟ์เล่นกับเพื่อนๆต่อนะก็ใครที่แบบว่าอยากดูต่อจากวันนี้ก็เตรียมไปดูกามินได้ต่อเลยเขาจะไลฟ์ประมาณชั่วโมงถึง2ชั่วโมง yeah 1 hour 2 hour yeah
อืม
ใครคิดถึงนะครับก็เตรียมไปดูเนี่ยทุกคนบอกรอเซม
기다리고 있다고.
아하.
Miss you too
Miss you, miss you.
บอกเขาเด็กวันไหนให้เขาเลิกงานปุ๊บไม่ต้องไลฟ์จะได้ไปเที่ยวกันได้
คิดถึง
끝나고 라이브 안 하고 같이 데이트하자고. 어떤 날에는 그렇게 하자고.
아, 오케이. 데이트 먼저 잡아주시면 라이브 안 하겠다. <laughs>
ต้องนัดวันก่อนค่ะจะได้ไม่ไลฟ์
เดี๋ยวรอนัดวันเขาก่อนเขาจะได้ไม่ไลฟ์แต่คือเขาน่ารักมากนะเขาคือแบบหลังไลฟ์ขายของก็คืออยากไลฟ์กับเพื่อนๆต่อด้วยเอาเพื่อนๆเลือกเอาเด็กจะได้ดูเขาหรือให้ผมแอบไปหนีเที่ยวกัน อยากดูไลฟ์คู่ได้
Together live. We can?
Yes yes I can
Okay. Okay, together live.
When
When?
where
Tonight?
tonight where
My hotel?
wow
Sorry.
จริง
Come here. I can. You okay?
เฮ้ย ไม่มีกระจิกกระใจทำงานแล้วเว้ย เออ
아직 내 호텔에 남자를 초대한 적은 없는데
นี่หน้าผมเผยยิ้มปะเนี่ย
난 괜찮으니까.
กามินโอเคนะคะ
บ้าจริง
กามินโอเคนะคะ ทุกคน I think Charlie can't. Charlie can't, I think.
เพื่อนๆอย่าลืมกดตะกร้ากันนะคะอากาเนะแตงโม1ห่อใหญ่แบบนี้เพียง390 บาทเท่านั้นนะ1ห่อเนี่ยได้ถึง30ซองเล็กเลยนะเพื่อนๆทานวันละ1ห่อนะคะผสมกับน้ำเปล่า300 ml นะคะเพื่อนๆตกซองละ13 บาทเองแถมไม่มีน้ำตาลด้วยนะคะเอาไปทานแทนน้ำหวานเนี่ยถูกกว่าน้ำหวานนะเพื่อนๆจริงๆแล้วโปรวันนี้นะคะดีมากๆเลยนะซื้อแตงโม2ห่อได้ซองกันน้ำ1อันแค่690 บาทเองแถม TikTok ใจดีมีโค้ดส่วนลดให้ด้วยนะคะซองกันน้ำแบบที่กามินสะพายอยู่เลยนะเอาไว้เล่นสงกรานต์เพื่อนๆ
เพื่อนๆพี่ปูไปขอมาให้แล้ว
เออ
โปรตะกร้าหนึ่งอ่ะ390อ่ะได้ซองกันน้ำทุกคน
เย้
กดได้หมดเลย
เอาไว้ใช้สงกรานต์เพื่อน
ใช่ตอนนี้ไม่ต้องซื้อโปร2โปร1ละซื้อโปรไหนได้หมด กดเลยนะกดเลยนะ
เจ๊ปูขายเร็วปล่อยให้เขาเต้นกันไปเถอะ
นั่นแหละ
เดี๋ยวพอเต้นเหนื่อยๆแล้วก็กินน้ำสมูทตี้แตงโมสักแก้วนะคะ เพื่อนๆกดดูตะกร้าได้เลยนะคะกดตะกร้าแล้วก็อย่าลืมจ่ายเงินด้วยนะหมดไลฟ์นี้แล้วก็ไม่ได้ราคานี้แล้วนะคะเพื่อนๆใครไปซื้อนอกไลฟ์ไม่มีแล้วนะซองเซิงอะไรอย่างเงี้ย ทุกตะกร้าได้ซองกันนะลูกคู่พี่แน็กกับกามินเลยนะคะทุกคนหนึ่งซองใหญ่แบบที่พี่แน็กถือแบบนี้มีถึง30ซองเล็กเลยนะคะตกซองละ10 บาทนิดๆเอง
Go
Go go go.
Charlie, many people.
Go,
Go, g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 o. Charlie, come. I'm okay.
Yeah.
You okay?
<laughs> I'm very very okay. Thank you very much. See you again tonight.
Teacher.
Really?
Yeah.
니
Yes.
찡
Oh, you know funny. I'm not funny. I'm not joking.
오케이?
I'm not playing.
오케이.
Yes.
Go go.
오케이, I'm ready.
Go.
I'm working. I'm ready to call.
<laughs> หยอดตารอเลย
คืนนี้ตาสว่าง
찰리 샀냐?
ยักษ์ซบ
샀냐? 아니, 그렇게 하는 거 아니야.
ยักษ์ซบ
잠깐만. 찰리.
พี่แน็กร้องไห้ทำไมอ่ะ ดีใจเหรอ
ทุกคน three baby no no no.
รสชาติเยี่ยมมากเลยนะครับ
Why baby? Why baby? ทุกคนทุกคน no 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 no.
ขออนุญาตขายของต่อนะครับผม
หรือว่าเริ่ม
นี่นี่นี่
아 no no no. Tonight tonight three baby.
หนึ่งห่อให้ซองกันน้ำ
No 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 ทุกคน
ตอนนี้พิเศษมากๆนะครับคือ
แจกทุกออเดอร์ไปเลย
ทุกออเดอร์เลยซองกัน
แจกทุก
น้ำ
yes yes
แจกทุกออเดอร์จบจบ
ซองกันน้ำนะครับผมของเจ๊ตับนะครับไปหาเก็บ
ไม่ใช่อันนี้
ไม่เอานะฮะ
แบบนี้แบบนี้แบบนี้
อันนี้ใครอยากได้อันนี้นะครับกดสั่งหนึ่งห่อนี่คือแถมไปเลยของเป็นอะไรอยากรู้เปล่าแดกแล้วอะไรนะ
ห้าม ห้ามแถม
ฮะ
ห้าม
ห้ามพูดอะไรนะฮะ อ๋อ ห้ามพูดคำว่า <laughs> เอาเป็นว่าซื้ออันนี้ไปเดี๋ยวเนี่ยมันติดไป
ใช่
เอง
ใช่
เออ
ไปพร้อมกันไปพร้อมกัน 1 ใน 2
ซื้อ1 ใน 2เป็นไงวะพี่
ก็นี่ไงซื้ออันนี้หนึ่งได้ไปเลยนี่สองแบบนี้
อ๋อคือเนี่ยใครซื้อนี่ไป อันนี้ติดไปด้วยเลย
ได้
เออ
เอาไว้ไปเล่นตอนสงกรานต์
ฉีกให้ฟังอีกทีหนึ่ง เฮ้ยพูดได้ยังเดี๋ยวฉีกให้ฟัง
เพื่อนๆบอกว่าฉีกแล้ว
ฉีกให้ฟัง ฉีกให้ฟัง
She have ปัง
ฟัง
ปัง
นี่เลยหนึ่งซองใหญ่ข้างในนะครับมีถึง30ซองเล็กนะครับผม
ก็แจกนะ
ไป เอาเว้ย เฮ้ยคืนนี้ไป ไม่ไงเห็นไปไลฟ์ด้วย
น้ำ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 
เฮ้ยน้ำไม่ต้องอร่อย
แต่ยิ่งฟันยิ่งฟัน
ทำอะไรวะถ้าเจอแต่ก่อนขายของไม่เกลียดกูไปเลยเหรอเนี่ย คืนนี้ไม่ได้ไปเดทหรอกไปขี้
พูดไม่ได้
찰리, are you okay? ทุกคนอากาเนแตงโมหอมหวานมากมากซองละ13 บาทเงแองนา
เออ
คุณมังมา
การมินขายเก่งมาก
I want date. I want date. I want ocean view.
เออ
See, see, see.
อยากไปเดทค่ะอยาก
Charlie.
ocean view ด้วย
Charlie. You okay?
Ocean View ต้องรอก่อน ผมจะบอกให้ว่าใครที่ไม่เข้าใจถ้าไม่ต้องแปลนี้แต่ว่าตอนนี้เขามีงานเกี่ยวกับผิวพรรณเยอะมาก ผมยังไม่พาไป Ocean View เพราะว่าตัวดำแน่นอนถ้าพาไปออกเรือไปอะไรงั้นอ่ะ เดี๋ยวเขาต้องมีงานเกี่ยวกับผิวพรรณอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
나중에 데이트 간다고.
ข้าศึกล้อมกำแพงเมืองแล้วตอนนี้
คืนนี้แทนที่จะได้ไปเดทนะ ไอ้ห้ามพูดดิฮะ
ผลิตภัณฑ์ข้าวอ้อมเตรียมเข้าได้เลยนะคะ ข้าวอ้อมเตรียมเข้าจะปูได้เลยนะคะ ไม่ให้โทรติดต่อเจ๊ปูได้เลยนะคะผลิตภัณฑ์ข้าวอ้อมจบไลฟ์นี้ไปไลฟ์หน้าเจอกัน
ไอ้พวกที่ด่าผมนะทำไมไม่พาไปเดทซูเปอร์มาร์เก็ตนะโอ้โหที่อื่นก็พาไปไปกันนู่นไปนี่นะครับผมมีความสุขนะครับซูเปอร์มาร์เก็ตคือน่ารักน่ารักพูดเล่นๆอะไรเงี้ยนะก็ถือว่ายังไม่ได้ไปซูเปอร์มาร์เก็ตจริงก็ไปมาแล้วแหละเออไปมาแล้วเว้ยเออเปียโนก็พาไปซื้อมาแล้วเว้ยเออ เออ เดอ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  เดอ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 เหมือนที่เขาบอกว่าฉันหิวฉันหิวกูตายใครเขาพูดฉันหิวกูตายเออ ฝากไว้นะ ขอให้พวกเองมีความสุขเออ
เพื่อนๆตอนนี้ทุกตะกร้านะคะ1ออเดอร์ก็ได้ซองกันน้ำแบบที่กามิน ใส่อยู่เลยนะคะเพื่อนๆเอาไว้ใช้สงกรานต์กันนะคะ TikTok ใจดีให้โค้ดส่วนลดด้วยนะคะเพื่อนๆอย่าลืมไปกดกันนะคะใครที่กดตะกร้าแล้วจ่ายตังค์ได้เลยนะหมดไลฟ์นี้ไม่ได้ราคานี้แล้วนะคะ เจ๊ปูอย่าดูเพลินเจ๊ปูขายของด้วยเจ๊ปู
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ